AUDI FAMILY
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราตัดสินใจไม่ได้เลยว่าเราจะซื้อกล้องไหม โกโปรเนี่ย
อืม
เราอยากไปว่ายน้ำแล้วเราอยากมีแบบช็อตแบบเล่นสไลเดอร์ แบบเห็นแบบเราตอนกรีดการ์ดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากได้กล้อง
อืม
GoPro นะคะ แต่ตอนนี้เราตัดสินใจไม่ได้ว่า เราจะซื้อดีไหมหรือไม่ซื้อหรือยังไง เราก็จะให้ออดี้ตัดสินใจ ก็คือเดี๋ยว อันนี้ก็คือเฟรนช์ฟรายนะคะจะให้ป๊าป๊าหยิบอันสั้นกับอันยาวขึ้นมาแล้วให้ออดี้เลือก ถ้าได้อันยาวคือไม่ซื้อ
ไม่ได้ซื้อ
ถ้าได้อันสั้นคือซื้อ อ่ะ
อยากได้อันสั้นจะได้กินด้วย
หลับตา ได้กินอะไร
ระวัง
ออดี้รู้เรื่องไหม
หนึ่งสองสาม
อ่ะแป๊บนึงอ่ะ
เลือกเลยจ้าเลือกเลยจ้า
แป๊บนึงอย่าเพิ่งเปิด เอามือมา
เอามือออกได้เลยเปิดตาได้เลยเปิดตาก่อนอ้าวเลือกนะสั้นซื้อยาวไม่ซื้อนะครับ
เอามือออกเลือก เปิดตาเลือกเอาอันไหน
ตืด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 
อันนี้อะไรอ่ะ เย้
อันนี้ได้อันยาวนะคะ ก็คือสรุปว่าก็คือ
ซื้อ
ไม่ซื้อ
ไม่ได้ซื้อ ก็คือก็เดี๋ยวเราก็เล่นน้ำก็ไม่มีนะคะ ไม่มีตอนลงสไลเดอร์อะไรทั้งนั้นนะคะ
จับไม่ดีเองช่วยเหลือไม่ได้นะครับ
แก้ตัวมาลองให้คุณแม่ไหม
ดอง
ลองคุณแม่นะ ลองคุณแม่นะแล้วคุณแม่หลับตาก่อน
อันนี้จะ ถ่ายคลิป
ใช่คุณแม่
ให้คุณแม่นะคะ
คุณแม่หลับตา
แม่หลับตาสิครับ
เอย กินผักที่หมด
หยุด เพียงเริ่มแล้วครับ เปิดตาเลย
เปิดตาเลย
จึง
สั้นซื้อนะ อะไรนะ
สั้นซื้อ
สั้นซื้อ
สั้นซื้อนะคะ ยาวไม่ซื้อนะคะ
ดึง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 
เหมือนป๊าป๊าอยากใช้ ไหน
อะไร ดึงแล้วดึงเลย
เย้
สรุปก็คือได้อันยาว
เอาใหม่
อะไร
ต่อไปแบบป๊าทำ
แสดงว่าป๊าป๊าไม่อยากให้ซื้อนะคะ ตอนแรกก็แบบจะเปลี่ยนอันแล้ว แล้วป๊าป๊าไม่ให้เปลี่ยน
ไม่ได้
โอเค
ป๊าตาเลย
โอเคตัดได้ได้โอเค
ตา
ได้
ถ้าได้ยาวเหมือนกันหมดคือไม่ซื้อจริงๆ
ระวัง
อ่ะหลับตา อ่ะอันนี้เลือกมาสองอันสั้นกับยาว อ่ะเลือกอันยาวมาอันนึง อันยาวมาอันนึง เลือกอันยาวมาอันนึง
อันยาว
เออ เออ เอาให้มันเท่ากัน เอาให้มันเท่ากัน เออ อ่ะป๊าป๊ามาได้
เอานะ
เออ
วันนี้ทำนะ
เออ
ดึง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 
สั้นซื้อยาวไม่ซื้อ สั้นซื้อยาวไม่ซื้อ
ดึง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  ดึงดึงดึงสั้นซื้อยาวไม่ซื้อ ตึง ไอ้ เปิด เปิด
<laughs> สรุปว่า
ทำไม
ไม่ได้แล้วพอ
เอาใหม่ ถ้าเอาใหม่ก็ไม่ต้องเล่นแล้วนะ
พอละครบ3คนยาวหมดเลย ดวงยังไม่ซื้อลูก
ดวงไม่ให้ซื้อนะคะแต่คุณแม่จะฝืนกฎ
ถ้าซื้อก็ขึ้นไปเลยกัน
แต่คุณแม่จะฝืนกฎเอาดีว่าดีไหม
ดีใครที่อยากคนนั้นคนนั้นได้
ฝืนกฎก็คือว่า ถ้าจับได้ยาวคือซื้อตอนแรกแม่แหม่มจะตั้งกฎนี้แล้วป๊าป๊ามั่ว
อะไร
ไม่ได้